ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง BT on Tour นะครับ วันนี้ผมจะมา นับเงินนะครับแบงค์50ที่ผมได้เก็บไว้นะครับ คือผมขอเล่าก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเก็บแบงค์50ครับ นำไป ใช้ท่องเที่ยวนะครับ ก็อาจจะได้ไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่า ใช้ ท่องเที่ยวได้พอสมควรนะครับ วันนี้ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มเก็บใหม่ แล้วก็วันนี้จะมา ลองนับดูนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ในการนับก็คือปากกานะครับ แล้วก็ถุงซิปล็อก หลังจากผมนับเสร็จแล้วผมก็จะแบ่ง ใส่2ถุงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เขียนจำนวนของแต่ละถุงว่าได้เท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ วางแผนไว้ว่าน่าจะนำไป ลงทุน อะไรสักอย่างนะครับ ไม่ก็กองทุนรวมหรือว่า หุ้นอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อย มาดูกันอีกทีนะครับ ผมขอนับก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งใส่2ถุงนี้นะครับ แล้วก็เขียนจำนวน แล้วก็จะมาบอกอีกทีนะครับว่าได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ โดยวิธีการนับของผมนะครับ ผมก็จะนับเป็นกองนะครับ กองละ10ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอครบ10ใบของแต่ละกองก็ จะทำเป็นปึกแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็มานับรวมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนับก่อนนะครับ ตอนนี้ผมนับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นับเป็นปึกแบบนี้นะครับ ปึกละ10ใบนะครับ 1ปึกก็จะมีจำนวนเงิน500บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ นับรวมทั้งหมดนะครับว่ามีอยู่กี่ปึกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20พอดีนะครับ ทั้งหมด 20 ปึกพอดีก็ เป็นเงินจำนวนประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิ ต้องเป๊ะๆ500คูณ20ก็เป็น 10,000 บาทพอดีนะครับ จะแบ่งใส่ถุง ใส่ซองซิปล็อกเนี่ยนะครับ จำนวน ซองละ10ปึกนะครับ ก็10ปึก ก็ซองละ 5,000 บาทนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็10นะครับ เขียนจำนวน ตรง หน้าซองซิปล็อกไว้นะครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งซองนะครับ เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10,000 บาทพอดีนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับหลังจากไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ผมก็จะได้ เงินทอนจากร้านค้า มาเป็นแบงค์50นะครับผมก็เก็บไว้ ทุกครั้งนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ต้นปี มาจนถึงณตอนนี้นะครับผมได้เงินเป็นจำนวนประมาณ 10,000 บาทนะครับหลังจากนั้นผมก็จะนำไปลงทุน อาจจะเป็นกองทุนรวมหรือว่าเป็น หุ้นอะไรสักอย่างนะครับเพื่อให้เงินจำนวน 10,000 บาทนะครับ มันงอกเงยขึ้นเรื่อยๆนะครับ หาก ใครสนใจนะครับก็ ใช้วิธีผมก็ได้นะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านทุกคนนะครับ หากใครชอบ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่วยกด Subscribe ช่องผม แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากใคร กดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รบกวน กดเข้ามาดูได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ